รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Dell Thailand
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Inbox ครับ แน่นอนเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา 3 ทุ่ม 45 ถึง 4 ทุ่มนะครับ กับพวกเรา 2 คนนะครับ
ที่จะมาอัปเดตข่าวสารไอทีนะครับ
ครับผม
วันนี้คึกคักน่าดูเลยเนี่ย
โอ้ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ MBK Center นะครับ ชั้น 4 นะฮะในส่วนของโซนที่เป็นเกี่ยวกับพวก smartphone นะฮะ
โอ้โหแน่นอนนะฮะ smartphone
พอพูดถึง smartphone วันนี้เลยก็มีการเปิดตัวมือถือตัวใหม่ล่าสุด
อะไรก็มือถืออีกแล้วเป็นแบรนด์อะไรเนี่ย
จากเมืองจีน ชื่อว่า Meizu
เหมยสู้
นะครับ บางคนออกเสียงเพี้ยนเป็นเหมยจู้
เหมยจู้
บางคนออกเป็นหมี่ซั่ว
มีสู้ได้หิวแล้วล่ะพี่ไม่ใช่แล้ว
กินเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทางแบรนด์จีนอย่าง
นะครับ
Meizu เนี่ยมาพร้อมกับสเปคคุณสมบัติแบบเต็มไปหมดเลย
จัดเต็มเรียกว่าจัดเต็มช่วงนี้นะ
จัดเต็มนะครับ หน้าจอเนี่ยขนาด
แบรนด์จีนเนี่ย
5.5 นิ้วแบบ Full HD
โอ้โหใช้ได้นะ
กว้างระดับหนึ่ง ใช้ CPU แบบทาง MediaTek นะครับ MT6753 Octa Core แบบ 64 บิต
Octa Core นะ
ตามมาด้วยแรมขนาด2 กิก
โอ้โหก็สเปคก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ไหม นะครับผม ราคาประมาณไม่เกิน 6,000 บาท
ว่าแบรนด์ไทยแล้วก็มีนะคุณ
ครับ
iMobile ก็มีนะ
แต่ต้องบอกว่าอันนี้มาพร้อมกับเอาใจคนชอบถ่ายรูป เพราะว่ากล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซล
โอ้13 ล้านเลย
ถ่ายกันมันเลย
ก็เรียกว่า
นะครับ
ชัดๆเลย
กล้องหน้านะครับ 5 ล้านพิกเซล
โอ้โหอันนี้น่าสนใจ
ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,100 มิลลิแอมป์
เอาล่ะครับ
ครับ
งั้นคำถามบก.ครับ
ฮะ
เราเลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็นบก.เวลาเลือก smartphone เนี่ย
ฮะ
เลือกสเปคก่อนหรือเลือกแบรนด์ก่อน
ผมเหรอครับสำหรับผมผมเลือกแบรนด์ก่อน
เลือกแบรนด์ก่อน
นะครับ
นะครับดีนะถ้าไม่เลือกสกอต
นี่
<laughs> เลือกแบรนด์ก่อนใช่ไหม
ดื่มกัน นะครับ คือเลือกแบรนด์ก่อนเพราะว่ามันมีความแน่นอนมีความชัดเจนมั่นคงนะครับ
แต่ว่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าน้องๆแถวนี้เขาจะตัดสินใจเลือกสเปคหรือเลือกแบรนด์ก่อนกันครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ไข่มุกก็อยู่ที่ MBK Center นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจความคิดเห็นกันว่าในการเลือกซื้อ smartphone เนี่ย คนแถวนี้เขาจะเลือกอะไรก่อนระหว่างแบรนด์กับสเปคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย
ก็คงจะเลือกแบรนด์เพราะว่าตอนนี้ก็คือใช้ iPhone อยู่ครับ
อ๋อ เลือกแบรนด์เพราะว่ารู้สึกว่าอะไร
เพราะรู้สึกเรามั่นใจในแบรนด์เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เห็นคนอื่นใช้มาแล้วก็จากที่เราลองใช้มาก็มั่นใจใน
อืม อือฮึ
iPhone มากกว่า
เคแล้วก็มีแอปพลิเคชันมากมายด้วยเนาะค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
อ๋อสำหรับผมคือแบรนด์ครับเพราะว่าประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนอกจากฟังเพลงอย่างเดียว
อ๋อ
แค่นั้นนะครับใช่ครับ
โอเค
ก็คงเป็นเรื่องของแบรนด์มากกว่าครับเพราะว่าสังคมสมัยนี้เขาแบบยังไงอะนิยมใช้แบบ เอาตามค่านิยมของวัยรุ่นปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ
เลือกสเปคค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า กล้องถ่ายรูปสวยดี <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบแนวถ่ายรูป
ค่ะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
สเปคครับผมสเปค
ทำไมคะ
ก็ถ้าสเปคสูงมันก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าครับผม
ชอบประมาณไหนเกี่ยวกับถ่ายรูปหรือว่าอะไร
ไม่ครับก็กาทุกอย่างครับฟังเพลงถ่ายรูปเป็นฟังก์ชันที่มันครบนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็ถ้าเป็นผมนะครับผมก็เลือกทั้งสเปกแล้วก็แบรนด์นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกสเปกนะครับให้ตรงกับการที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับมันก็จะใช้ได้ดีมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับใช้งานได้คล่องมากขึ้นแล้วก็
อือฮึ
ผลลัพธ์ที่เราออกมาใช้งานมันก็จะดีมากขึ้นแล้วก็แบรนด์ก็ต้อง
ตรงความต้องการ
ใช่แบรนด์ก็ต้องดีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ดีมากขึ้น
ค่ะ
อ๋อสเปกก่อนค่ะเพราะว่าการที่มองสเปกเนี่ยมันต้องดูว่าการที่เราใช้งานของเราให้มันเหมาะกับเรา
อือฮึ
อาจจะเลือกลงไปดูว่า smartphone ที่มันดูไฟล์งานได้เยอะหน่อยครอบคลุมหน่อย
เน้นการทำงานเป็นหลักเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
Okay.
โอเคค่ะ
ครับเป็นไงบกเห็นไหมทั้งสเปคทั้งแบรนด์ค้ากันไปแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสเปคเนาะ
โอ้โฮ ครับ จะ สเปกนะฮะไม่ได้หมายความว่าแบรนด์นะเป็นแบรนด์ดีนะครับจะถูกใจแต่บางคนก็เลือกสเปคอย่างที่เมื่อกี้น้องๆเขาเลือกกันนะครับ
นะครับเป็นความคิดที่หลากหลายเอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่าบก
ครับผม
แล้วก็ค่อยกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ Ad Inbox ครับ
Ad Inbox ครับ